มาตอบคำถามนี้ให้ค่ะสำหรับข้างเคียงที่ดินเนี่ยที่เขาจะมีการรังวัดที่เราเป็นเจ้าของที่ที่อยู่ติดกันจะไม่เซ็นรับรองแนวเขตให้ได้ไหมผิดหรือเปล่าเพราะว่าเราไม่ถูกกันตอบแบบนี้นะคะ ว่าเรามีสิทธิ์ค่ะที่จะไม่เซ็นรับรองแนวเขตให้กับเพื่อนบ้านที่ติดกันก็ได้นะ แต่การไม่เซ็นนั้นมันจะต้องมีเหตุและผลค่ะ หมายความว่าการที่คุณไม่เซ็นรับรองแนวเขตที่ดินเนี่ยมันจะต้องเกิดจากการที่คุณไปคัดค้านแนวเขตที่ดินเขาหรือเปล่า ว่าเขามีการนำชี้ หรือมีการรังวัดจากช่างรังวัดเนี่ยที่มันไม่ถูกต้องตามแนวเขตที่ดินที่คุณถือครองอยู่ แบบนี้ค่ะคุณก็สามารถที่จะไม่เซ็นรับรองแนวเขตได้ ด้วยการให้ช่างเขาทำเอกสารในการคัดค้านการรังวัดครั้งนั้นไปด้วยนะคะ และเราก็ไม่เซ็นรับรองแนวเขตตรงนั้น แต่ถ้าสมมติว่าวันนี้การรังวัดทุกอย่างมันถูกต้องค่ะ แต่เราไม่ชอบหน้าไม่ชอบหน้าไม่ชอบหน้าค่ะ ไม่ถูกใจทะเลาะกันกับที่ดินข้างเคียง เราก็เลยจะไม่เซ็นรับรองแนวเขตให้กับเขา แบบนี้ก็ทำได้นะคะ เรามีสิทธิ์ที่จะไม่เซ็นก็ได้ แต่มันจะมีระยะเวลาอยู่ค่ะ กรมที่ดินเขาจะแจ้งเอกสารมาถึงเรานะคะ เพื่อให้เราไปตรวจสอบแนวเขตที่ดินที่เขาวัดไป และถ้าสมมติว่าเราเพิกเฉยนะคะ ไม่ไปเซ็นไม่ไปอืออห่อหมกอะไรกับเขาไม่หือไม่อือไม่เซ็นไม่รับรู้อะไรทั้งสิ้นนะคะ ผ่านระยะเวลา สามสิบ วันนั้นไปแล้วนะคะ การรังวัดที่ดินของเพื่อนบ้านก็จะออกมาด้วยความเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อย ถือว่าการรังวัดครั้งนั้นเนี่ยถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะวันนี้เนี่ยการที่เราเป็นที่ดินข้างเคียงนะคะ ไม่ว่าเพื่อนบ้านจะรังวัด หรือเราจะรังวัดเนี่ยสุดท้ายแนวเขตที่ดินตรงนั้นเนี่ยก็เป็นแนวเขตที่ดินที่ใช้ร่วมกันนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ คือการแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องราวในที่ดินออกจากกันค่ะ การที่เราไปรับรู้รับทราบในการรังวัด ไปดูซิว่าแนวเขตที่ดินที่วัดมาเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่ายังไงนะคะ ตรงนี้ก็สุดท้ายก็จะตกมาเป็นผลประโยชน์กับเราได้ละค่ะ เพราะมันจะกลายเป็นแนวเขตที่ดินของเรา ถ้าในอนาคตวันข้างหน้าเรามีการรังวัดที่ดิน ก็จะใช้แนวเขตที่เราตกลงกันตรงนั้นนั่นแหละค่ะ เป็นแนวเขตที่จะใช้ในการรังวัดที่ดินของคุณด้วย เพราะฉะนั้นฝากไว้ให้เจ้าของที่ดินทุกคนนะคะ